ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มาริโอ้มอเตอร์ นะครับวันนี้พบกับโดมอน มาริโอ้มอเตอร์ อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมมีรถนะครับผมที่เหมาะแก่การใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการขนของบรรทุกสินค้าต่างๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้ามากๆเลยนะครับ มาพบกับนะครับผม Ford Ranger นะครับผม สองจุดสอง Highliner นะครับเป็นตัว Double Cab นะครับอันนี้จะเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Ford Ranger แบบยกสูงนะครับผมตัวสีนะครับผมเป็นสีบรอนซ์เงินครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมก็จะมีรอยนะครับผมแล้วก็สภาพตามการใช้งานนะครับรถคันนี้เนี่ยก็ผ่านมาแล้วประมาณสิบปีนะครับสีต่างๆก็ยังไม่มีการหลุดลอกนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมจะมีการนูนนะครับผมจากด้านข้างขึ้นมาเล็กน้อยทั้งสองด้านนะครับมีในส่วนของตัว น้ำปัดน้ำฝนนะครับ ที่ยิงขึ้นทางด้านบนให้นะครับเป็นสีดำจุดเล็กๆครับ ลงมาในส่วนของตัวไฟครับไฟนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟ multi-reflector ครับมีไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมเลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าครับผมของ Ford Ranger คันนี้นะครับค่อนข้างดูเด่นแล้วก็ชัดมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวโครเมียมครับมีสลักคำว่า Ranger นะครับผม อยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับมีสัญลักษณ์ Ford นะครับตรงกลางนะครับ ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรูระบายอากาศนะครับทั้งสองด้านเลยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับที่จะมี ให้นะครับสำหรับลูกค้าก็ช่วยเพิ่มการมองเห็นในช่วงฝนตกหรือว่าการขับขี่ตอนกลางคืนนะครับ ดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะครับผมสำหรับล้อคันนี้นะครับผมจะเป็นล้อลอยครับเป็นของ Ford โดยตรงเลยนะครับ ขนาดนะครับผมเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ตัวยางที่ใช้นะครับจะค่อนข้างหนานิดนึงนะครับจะเป็น สองหกห้าทับหกสิบห้า นะครับ ก็จะเห็นในส่วนของตัวโช้คนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากจะปิดในส่วนตัวนี้ก็สามารถซื้อในส่วนของตัวซุ้มล้อมาติดเสริมเพิ่มได้นะครับ ตัวปียางนะครับผมเป็นยางปี สองพันสิบแปด นะครับแต่ว่าอันนี้ดอกยางจากที่ผมดูนะครับผมก็ยังสามารถใช้งานต่อได้อยู่เอาละครับผมมาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะครับตรงแก้มนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีนูนขึ้นมาเล็กน้อยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ตกแต่งนะครับผมเป็นสีดำครอบโครเมียมครับเป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับก็จะมีสลักชัดเจนครับ สองจุดสอง หก สปีดนะครับก็คือเป็นเกียร์แบบแมนนวลหก สปีดนั่นเองนะครับ ตัวไฟนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ทางด้านกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็จะมีโครเมียมครอบมาตัดกับสีดำนะครับ กระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับผมเป็นการตกแต่งเพิ่มเสริมขึ้นมานะครับ อันนี้จะไม่ใช่ของโรงงานนะครับ กระจกนะครับเป็นกระจกเดิมจากโรงงานที่จับประตูครับ ก็เป็นสีโครเมียมครับ ก็เป็นดีไซน์ที่ตัดกับตัวสีเทานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดับ double cab นะครับ ซึ่งก็จะเปิดประตูได้ทั้งสองบานเลยนะครับ บันไดที่จะขึ้นรถนะครับผมทั้ง สี่ ประตูเลยนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับผม ทุกจุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประตูหน้านะครับผมประตูหลังนะครับผมซ้ายขวาเนี่ยก็คือเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับผมของ Ford Ranger สองจุดสอง คันนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัว XLT ครับก็จะมีสัญลักษณ์ XLT นะครับผมอยู่ทางด้านฝากระโปรงท้ายครับ ตัวไฟครับแบ่ง layer ชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกนะครับไฟถอยนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับก็คือจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ส่วนของตัวสัญลักษณ์นะครับผม Ford นะครับ แล้วก็มีคำว่า Ranger เป็นสติกเกอร์ติดนะครับ ตัวนี้ จะมีในส่วนของที่ขึ้นกระบะท้ายนะครับ เป็นสีดำนะครับผมแล้วก็มีตัวโครเมียมทางด้านล่างครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าลูกค้าใช้งานนะครับผมมันก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟส่องป้ายทะเบียนครับเพื่อเพิ่มความชัดเจนในตอนกลางคืนครับ ตัวรถนะครับผมคันนี้เนี่ยจะจุในส่วนของตัวน้ำมันดีเซลนะครับได้ แปดสิบ ลิตรนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวแบบยกสูงด้วยนะครับ ด้านในนิดนึงครับ ตัวนั้นจะเป็นในส่วนของตัวไฟนะครับผมเป็นไฟเบรกนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว ไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของตัวกระบะท้ายกันบ้างนะครับ Maxliner นะครับ มีการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับ แต่พื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็ยังถือว่ากว้างมากๆนะครับผมขออนุญาตเช็คในส่วนของตัวนี้ก่อนเลยครับ อ่ายังสามารถใช้งานได้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับ แล้วก็รอยพับนะครับ อันนี้เป็นรอยพับเดิมๆครับเม็ดอาร์คนะครับที่อยู่ก็เป็นเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับ แต่คราวนี้เช็คในส่วนของตัวน็อตสักเล็กน้อยครับ ตัวน็อตนะครับน็อตที่ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีรอยขันนะครับ แล้วก็ ยังไม่มีในส่วนของตัวสนิมขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัว ช่วงล่างนะครับผมของ Ford Ranger คันนี้กันบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับในส่วนของช่วงล่างของ Ford Ranger นะครับ Highliner สองจุดสอง ถือว่ามีการยกสูงเห็นช่วงล่างชัดเจนแน่นอนครับ ตัวรถนะครับ มีสมรรถนะในการขับขี่ดีแน่นอนนะครับลูกค้า ทางร้านเราก็มีการทำความสะอาด แล้วก็มีการฉีดน้ำยากันสนิมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวด้านในของรถคันนี้กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างไปชมครับ เอาละครับมาดูในส่วนของตัวด้านในกันบ้างครับ ตัวนี้เริ่มต้นที่ ประตูก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปสีทำเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปสีดำนะครับ มีในส่วนของที่เปิดประตูครับเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวผ้าตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวสีดำตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของที่วางแขนเป็นเบาะนะครับ แล้วจะมี สวิตช์นะครับ เป็นการล็อกกระจกครับ แล้วก็ปรับกระจกนะครับ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของตัวช่องวางแก้วน้ำเล็กน้อยครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ อันนี้ภายในนะครับ ถือว่า ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับโหลมแอร์ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปรับนิดนึงนะครับ เสียงอาจจะเข้าไมค์ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ โอเค เข้ามาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยก่อนเลยครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นหุ้มหนัง เป็นพวงมาลัย power ครับ จะมี airbag นะครับผมอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Ford ครับ ลงมานิดนึงครับ เป็นในส่วนของตัว control ซ้ายขวานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ หรือว่าไฟสูงไฟต่ำครับ แล้วก็ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนครับ หน้าเรือนไมล์ครับ มีการตกแต่งนะครับ ตัวไฟนะครับผมมี ความสว่างนะครับ เป็นไฟสีฟ้าครับ เรือนไมล์นะครับ เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลตรงกลางนะครับ ก็จะ เช็คได้ในส่วนของตัวเลขไมล์นะครับ หรือว่าน้ำมันที่ใช้นะครับ มาดูในส่วนของตัวคอนโซลกันบ้างครับ ตัวคอนโซลเนี่ยเป็นคอนโซลสีออกดำนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องวางนะครับ สิ่งของต่างๆนะครับ ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยจะ slope ลงเล็กน้อยครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว center กลางกันบ้างครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นสีเทาตัดกับสีดำครับ มีจอแสดงผลนะครับผม แล้วก็ ปรับในส่วนของตัววิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เอ ยู เอ็กซ์ ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว phone นะครับ ก็เชื่อมต่อในส่วนของ บลูทูธ ได้นะครับ ส่วนของตัวระบบแอร์ครับ ตัวระบบแอร์เนี่ยจะเป็นแบบ manual มือหมุนนะครับ อยู่ในโคมของ center กลางสีเทาครับ ผมปรับง่ายๆเลยครับ เริ่มตั้งแต่ในส่วนของน้ำยาแอร์นะครับ ลมแอร์ แล้วก็ในส่วนของตัวทิศทางแอร์นะครับ ว่าจะให้ออกช่องทางไหนบ้างเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของตัวไลท์ฟ้าก็จะเป็นปุ่มกดตรงนี้นะครับ อาจจะซ่อนอยู่เล็กน้อยนะครับ มีช่องเก็บของทางด้านล่างครับ มีที่จุดบุหรี่แล้วก็ power outlet ให้นะครับ มีช่องเก็บของ slope นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นในส่วนของช่วงเกียร์ครับ ช่วงเกียร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์แบบ manual นะครับหก speed อย่างที่ผมได้แจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ การใช้งานนะครับ หรือว่าถุงหุ้มเกียร์นะครับ ผมยังอยู่ในสภาพดีนะครับ การเข้าเกียร์ก็เพียงแค่ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดไปก็จะเป็นด้านหลังแล้ว ก็ถือว่า เป็นสไตล์ของตัว Ford นะครับในส่วนของพื้นที่ด้านข้างเล็กน้อยครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวช่องเก็บของนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวแก้วน้ำอันนี้เป็นแบบถอดออกได้นะครับ สำหรับเสริมขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเบรกมือนะครับ อันนี้จากที่ผมลองดูไม่ค่อยแข็งนะครับ อันนี้บอกก่อนเลยว่า ไม่แข็งนะครับ ใช้งานได้นะครับ มาในส่วนของตัวที่พักแขนกันบ้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ มีช่องแรกนะครับ แล้วก็ช่องที่สองก็จะเป็นภายใน เดี๋ยวผมขออนุญาตล้วงให้ดูว่าลึกประมาณไหนนะครับ ถือว่าค่อนข้างให้มาลึกนะครับ ประมาณข้อมือหนึ่งได้เลยนะครับ โอเคครับ ตัวเบาะนะครับ เป็นในส่วนของเบาะผ้านะครับ สีเทานะครับ มีได้ นะครับ ผมออกขาวๆนะครับ ช่วยเสริมแล้วก็ให้ความสวยงามนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีการแนบชิดกับในส่วนของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีการติดตรงที่พักแขนนิดนึงเพราะว่าเราไม่สามารถไปวางเท้าแขนได้นะครับ โอเค มาดูในส่วนของตัวด้านบนกันบ้างครับ ตัวด้านบนก็ไม่มี กระจกให้นะครับ โอเค ที่เก็บแว่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของสวิตช์ไฟนะครับต่างๆ ตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็กดเปิดได้เลย ระบบทำงานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ภายในลูกค้าสามารถเข้ามาเช็คดูก่อนได้นะครับ ในส่วนของตัวสภาพรถนะครับ พรมด้านบนครับ อันนี้จากที่ผมดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีรอยเจิมเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเรามีการทำความสะอาดให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ก็คือรอยเนี่ยจะมีเหมือนเป็นสีขาวเล็กน้อยครับ ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานตรงนี้ครับ ไม่มีรอยสนิมนะครับ หรือว่าเป็นคราบสีดำให้เห็นเด่นชัดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างครับ สำหรับตัวด้านหลังนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ เพราะเนื่องจากเป็นรถกระบะแบบสี่ประตูนะครับ ตัวเบาะก็มีให้ถึงสามที่นั่งเลยนะครับ ที่นั่งคนที่สี่และคนที่สามนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายและขวาครับ คนกลางจะมีสูงขึ้นมาเล็กน้อย และก็มีที่พักหัวให้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถปรับระดับได้ เอาละครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าสภาพห้องเครื่องของคันนี้เป็นยังไงนะครับซึ่งโดยรวมผมบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับของเจ้า Ford Ranger คันนี้กันบ้างนะครับตัวห้องเครื่องภายในนะครับผมตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ที่ผมสตาร์ทรถนะครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับซึ่งแปลว่ายางกันประตูนะครับ ยางสภาพใช้งานได้ดีอยู่นะครับพอมาถึงด้านหน้าเนี่ยตัวเครื่องเปิดขึ้นมาค่อนข้างใหญ่ครับมีเสียงเล็กน้อยโอเคสิ่งแรกที่ควรเช็คเลยครับ อ่าก้านน้ำมันเครื่อง นะครับ อ่า ไม่มีนะครับตัวน้ำมันกระเด็นหรือควันออกมานะครับถือว่าสภาพเนี่ยยังไม่หลวมนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงกันบ้างนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับอันนี้เป็นสีเดิมเลยนะครับไม่ได้มีการขันนะครับ คานนะครับตั้งแต่ด้านซ้ายนะครับผมไปจนถึงคานตรงกลางนะครับผมอันนี้เป็นพลาสติกสีดำไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ทางด้านขวาก็เหมือนกันครับตัวนี้ ยางนะครับที่รองฝากระโปรงหรือจะเป็นน็อตทางด้านขวาก็ไม่มีรอยเช่นกันนะครับแปลว่าฝากระโปรง ยางเดิมๆนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกนะครับผมของเหลวต่างๆที่อยู่ภายในนะครับ ทางร้านเรามีการเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการเติมเพื่อให้ระดับเนี่ยอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับในส่วนของตัวแบตนะครับแบตใช้งานได้นะครับตัวนี้ถ้ารถสตาร์ทไม่ติดเรามีบริการเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นลูกใหม่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปฟังในส่วนของตัวเสียงของเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับในส่วนของเสียงของตัวเครื่องของ Ford Ranger ครับตัวนี้เป็นแบบ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว วี จี Turbo Intercooler นะครับซึ่งตัวเครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่า ไม่ค่อยมีความร้อนสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือมีระบบในส่วนของ เครื่องที่ช่วยทำให้ ตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนนั่นเองนะครับมี ในส่วนของตัวเม็ดสีต่างๆนะครับแล้วก็ ตัว สายยางนะครับผมหรือสายเชื่อมนะครับตัวเครื่องต่างๆเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บ สำหรับเจ้าสิ่งนี้นะครับผมเป็นของที่ติดมากับตัวรถนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ อันนี้ผมก็เอามาโชว์ให้ดูเพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายให้กับลูกค้าดูนะครับ เป็นไงบ้างครับในส่วนของตัว Ford Ranger คันนี้นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ช่วงล่างภายใน แล้วก็ห้องเครื่องนะครับ อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยครับ อันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆแน่นอนนะครับ ซึ่งทางร้านเรานะครับผมมีการดูแลนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆ ให้อย่างที่ผมแจ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังในส่วนของตัวราคาของ Ford คันนี้กันครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Ford Ranger Highliner สองจุดสอง นะครับผม XLT คันนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าสภาพโดยรวมเนี่ยโอเคมากๆเลยนะครับ เหมาะแก่การใช้งานมากๆนะครับสำหรับคันนี้ทางร้านเราเปิดราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ ผ่อนเพียงประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ ทางร้านเรานะครับผมมีการรับประกันนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า สูงสุดถึง หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ และในส่วนของของเหลวต่างๆนะครับผม ตรงนี้นะครับทางเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนถ่ายให้ทุก หนึ่งหมื่น กิโลเมตรด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ตรงนี้เนี่ยช่องทางผมก็มีการฝากไว้ให้แล้ว ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผม และก็ทีมงาน มาริโอ้มอเตอร์ ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากคอมเมนต์ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมและ Ford Ranger คันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ